สวัสดีครับ สถานการณ์ที่เราเผชิญกับน้ำท่วมอย่างหนักณขณะนี้คงมีหลายความพยายามแล้วครับที่จะต่อสู้หรือความพยายามที่จะอยู่กับสถานการณ์น้ำท่วมให้ได้นะครับ ดูเหมือนว่ารัฐบาลโดยสปภ.นั้นยังยืนยันที่จะใช้การระบายน้ำออกสู่ทะเลอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับดูได้จากการแถลงครั้งล่าสุดในช่วงประมาณสามทุ่มที่ผ่านมานะครับ รัฐบาลโดยสปภ.นะครับได้มีคำสั่งของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ใช้อำนาจนี้ตามพระราชบัญญัติบรรเทาสาธารณภัยมาตรา สามสิบเอ็ด ก็บอกว่าให้กทม.เปิดประตูระบายน้ำแล้วก็ให้ผ่านการสูบน้ำไปยังแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ต้องให้ตั้งคณะกรรมการร่วมในการระบายน้ำออกสู่ทะเลให้เร็วที่สุด นั่นหมายความว่าสปภ.เลือกที่จะใช้การระบายน้ำ แต่ภาพที่ประชาชนทั่วไปเห็นในข่าวที่สถานีโทรทัศน์ทุกช่องหรือทุกๆสื่อนำเสนออีกด้านหนึ่งก็คือการที่จะพยายามสู้กับน้ำด้วยการ สร้างคันกั้นน้ำ เสริมกระสอบทราย ควบคู่กับข่าวที่คันกั้นน้ำเหล่านี้ชำรุดเสียหายทำให้เกิดน้ำไหลทะลักเข้ามาท่วมในที่ต่างๆหลายแห่ง จนถึงขณะนี้ก็มีคำถามนะครับว่าวิธีการที่ว่านี้ยังจะใช้ได้อยู่หรือไม่ณขณะนี้ เอาละครับวิธีไหนก็ตามขอให้มันใช้ได้เนี่ยก็ถือว่าช่วยผ่อนเบาสถานการณ์นี้วันนี้มีนักวิชาการที่เป็นนักวิทยาศาสตร์สองท่านนะครับนำเสนอแนวความคิดที่เรียกกันว่าน้ำดันน้ำแล้วก็นำเสนอในสื่อ ใหม่นะครับใน YouTube ใน Facebook มีผู้คนเข้าไปดูนับแสนคนแล้วก็มีเสียงตอบรับวันนี้เราจะคุยกับทั้งสองท่านที่นำเสนอแนวความคิดนี้นะครับดูว่าสิ่งที่พวกเขาคิดและนำเสนอนั้นมาจากไหนและมันมีความเป็นไปได้หรือไม่ในการที่จะรักษาสถานการณ์ที่น้ำกำลังจะท่วมหนักโดยเฉพาะที่มีหลายคำถามแล้วก็มีความหวาดวิตกว่ากรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเมืองหลวงของเรานั้นจะรอดพ้นหรือว่าจะหนักหนาจากสถานการณ์น้ำท่วมผมขอแนะนำผู้ร่วมรายการครับท่านแรกคุณอภิชาติสุทธิศีลธรรมครับเป็นวิศวกรทางด้านเคมีแต่มีความเชี่ยวชาญทางด้านแรงดันของน้ำนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งครับคุณศศินเฉลิมลาภครับเลขาธิการมูลนิธิสืบนาคะเสถียรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้ำดันน้ำเนี่ยนะครับโมเดลที่ถูกเรียกเนี่ยอาจจะเพิ่งเพิ่งถูกนำเผยนำมาเผยแพร่ใน YouTube หรือใน Facebook นะครับ ที่มามันมาจากไหนครับ
ที่มาคือผมเนี่ยไม่ไม่รู้จักโมเดลนี้หรอกครับแต่ผมเนี่ยผมรู้สึกว่าน้ำมันอาจจะท่วมกรุงเทพได้ถ้า
ครับ
คุณชายสุขุมพันธ์แกเอาน้ำออกทะเลหรือออกทุ่ง
ครับ
ทุ่ง คลองสามวาได้ช้าเกินไปนะครับผมก็แค่อยากจะเตือนคนว่ามันห้าสิบ ห้าสิบแล้วพอผมเห็นมวลน้ำถล่มนวนครผมก็บอกว่าเฮ้ยมันน่าจะหกสิบ สี่สิบนะอย่าไปประมาทนะครับเตรียมขนของไว้ก่อนซึ่งคุณชายก็อาจจะพาเรารอดก็ได้นะครับแล้วผมก็ไปรู้พอดีคุณอภิชาติก็เข้ามาใน Facebook ผมเลย
ครับ
นะครับบอกว่าเฮ้ยมันไม่รอดหรอกแล้วก็อธิบายเรื่องต่างๆด้วยความคิดว่าตัวน้ำเนี่ยจะมาดันไอ้ถนนรังสิตนครนายกของเขาเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ผมก็คิดอยู่แล้วยิ่งอยู่นานไปนะน้ำก็จะเออเออเออนะครับเวลาที่มันระบายไม่ได้เนี่ยก็จะเสริมกระสอบขึ้นไปเอ๊ะจะไหวไหม
ครับ อือฮึ
นะครับผมไม่ได้กลัวพังผมกลัวล้น
ครับ
นะครับแต่พี่พิชาติเขาบอกว่ามันมันได้ทั้งสองอย่างอะ
ครับ
นะครับก็เลยก็เลย
ได้ทั้งสองอย่างหมายถึงทั้งพังทั้งล้น
ก็ทั้ง ครับก็เลยก็เลยคุยกันนะฮะก็เลย
ไม่ว่าพังหรือว่าล้นเนี่ยน้ำก็จะทะลักเข้ามาอยู่ดีนะครับแล้วก็เท่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ต้องใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ใดๆทั้งสิ้นเนี่ยข่าวที่ปรากฏก็คือว่าผนังกั้นน้ำคันกั้นน้ำกระสอบทรายกั้นน้ำนั้นทานไม่ได้
ครับ ครับ ผม คือ คือสำหรับสำหรับผมเนี่ยผมกลัวน้ำที่มาเป็นแผ่นชีตเขาเรียกเป็นแผ่นเป็นแผ่นที่เลาะมาเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็พลังของเขามหาศาลเลยนะครับแล้วก็เขาทำลายมาเรื่อยไง
ครับ
แล้วคราวนี้ถ้าดูผมดูแผนที่นิดนึงได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับเชิญครับ
นะครับถ้าดูดูแผนที่ผมดูตรงนี้ก็ได้นะฮะ
อ่า
ถ้าดูแผนที่ปั๊บเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยนะฮะนวนครอยู่อยู่ตรงเนี้ยนะฮะนวนครเนี่ยที่พังเนี่ยก็มาบล็อกนี้นึกออกไหมครับเนี่ยบล็อกที่มีถนนสายสายเอเชียมาเนี่ยบล็อกเนี้ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
มาก็มาบางกะดีก็พังนะครับแล้วมวลน้ำเท่ากันไม่ได้ลดไปไหนเลยก็พุ่งมามาที่ถนนเนี่ยฮะถนนก็บล็อกแค่นี้
ครับ
ถนนถนนที่เป็นคันกั้นน้ำของกทมเนี่ยนะครับก็คือสายถนนถนนตรงฟิวเจอร์พาร์คครับถนนรังสิตจะไปฟิวเจอร์ก็บล็อกเดียวกันเนี่ย
ครับ อืม
นะครับผมก็ผมไม่ได้คำนวณอะไรผมก็อ๋อนี่ไม่รอดนี่ไม่รอดอันนี้ล่ะมันเสียวอ่ะ
อืม
ซึ่งแต่ผู้ว่าบอกจะทำให้ดีที่สุดน่าจะรอดอย่างเงี้ยผมแต่ผมบอกเอ้ยงั้นเสียวงี้เราเตือนคนหน่อยดีกว่าของผมมีเท่านี้ครับ
ครับ ครับ
นะครับ
ทีนี้คุณ
นี่พี่คุณพิชาติก็เข้ามา
คุณอภิชาติครับ อันดับแรกก่อนที่จะไปเรื่องของน้ำดันน้ำเนี่ยมันจะได้ผลดีหรือไม่เนี่ยนะครับ ทำไมคุณอภิชาติถึงคิดว่าวิธีการที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยนะครับ มันจะรับน้ำไม่ไหว
มีอยู่อย่างหนึ่งที่เราต้องมองความแตกต่างระหว่างห้าสี่
นะ
กับ ปีหลายปีที่ผ่านมาที่มีการน้ำท่วมใหญ่ประมาณสองครั้งนะครับ
ครับ ครับ
ปริมาณน้ำ มาเร็วกว่าที่คาด
ครับ
และมาเร็วไม่ใช่มาเร็วแล้วก็หยุดไป มาเร็วไปเดือนกว่าแล้วก็ยังมาต่อเนื่องจนถึงไอ้ช่วงที่ปีอื่นๆมา ตกลงเนี่ยไอ้ของเก่าเนี่ย
ครับ
ไอ้ที่เดือนกว่ามาเนี่ยสองเดือนเนี่ยยังอยู่
อือฮึ
และไอ้ที่เคยมาเมื่อเมื่อช่วงเดือนหลังเนี่ยเดือนตุลาเนี่ยก็ยังมาอยู่
ครับ ครับ
แล้วแล้วมันมากกว่าปีอื่นๆเยอะไหมเยอะมากครับ
ครับ
บ้านผมอยู่ที่อยู่ที่อยุธยาเนี่ย
คนบ้านเดียวกัน
เคยเคยท่วมสูงสุดนะครับ
ฮะ
บ้านผมเนี่ยเป็นหลังเดียวในตำบลคลองตะเคียนที่ท่วมหนักๆเนี่ย
ครับ
เคยท่วมสูงสุดบ้านผมบันไดเหลือขั้นครึ่ง
อือฮึ
ประมาณหกห้าสิบเซน
ครับ
นะครับ
ครับ
ปีนี้ท่วมพื้นไป สามสิบเซนคือแปดสิบเซนถูกไหม
ครับ ครับ
แสดงว่าปีนี้ยังไงก็มากกว่าทุกปีแปดสิบ
สรุปก็คือน้ำทั้งมาเร็วมาแรงมาเยอะมากกว่าทุกปีนะครับทีนี้วิธีการที่เราทำอยู่ที่ที่ที่หน่วยราชการหรือรัฐบาลหรือใครก็ตามเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ยทำไมคุณอภิชาติจึงคิดว่ามันมัน
มามาก ความสามารถในการระบายก็เพิ่มขึ้นจาก
ใช่ฮะมีมีประเด็นนะฮะ
ตอนป่า ไม่ได้เคยเพิ่มขึ้นเลยครับ
มีบางคนบอกว่าเพิ่มขึ้นกว่าเก่า
ไม่จริงครับไม่จริงครับการการเพิ่มขึ้นเนี่ยคุณจะเพิ่มได้ในช่วง ไม่ใช่ช่วงน้ำหนุนสูง ช่วงน้ำหนุนสูงคุณไม่มีทางระบายได้
อ่าครับ
คุณบอกว่าเอาเรือไปดัน
ครับ
เรือดันคุณต้องดันไปทางไม่ใช่ไปดันนนทบุรี
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
คุณไปดันนนทบุรีดันไปทำไมไม่มีที่ให้ไปแล้วคุณเรือดันเนี่ยคุณบอกว่าเร็วขึ้นสามเท่าชาวบ้านบอกลองดูแล้ว เอาลูกมะพร้าวไปลอยลอยแล้วสองครั้งมันเร็วขึ้นสามเท่าจริงครับ แต่ได้เร็วเร็วขึ้นสามเท่านะผิวๆที่ลึกลงไปสิบเมตรนะมันเร็วเร็วขึ้นสามเท่ามันไม่ได้เร็วขึ้นเลยแสดงว่ามันเร็วขึ้น คุณระบายได้เพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อือฮึ สรุปถึงตอนนี้ก็คือว่าน้ำมาเร็วกว่าทุกปีมาแรงกว่าทุกปีมามากกว่าทุกปีและขีดความสามารถในการระบายน้ำในความเห็นคุณอภิชาติ
อยู่นานกว่าทุกปี
อยู่นานกว่าด้วยแต่ขีดความสามารถในการระบายน้ำอยู่เท่าเดิม
เขาอาจจะมากขึ้นนะแต่ในเมื่อ ความยากในการระบายน้ำมันก็สูงขึ้นด้วยมันมีมีประเด็นตรงตรงนี้ด้วย
อ่าฮะ ครับครับ
เพราะคุณต้องเจอน้ำหนุนสูงเนี่ยอย่างน้อยสามครั้ง ทุกครึ่งเดือนเนี่ยคุณจะมาหนุนสูงครั้งเดือนนะจันทรคตินะทุกครึ่งเดือน
ครับ ครับ ครับ
หนึ่งครั้งหลักการน้ำขึ้นน้ำลง
ครับ แต่ที่สปภหรือรัฐบาลกำลังทำอยู่คำสั่งล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผมว่าไปเนี่ยที่ที่สปภเพิ่งแถลงไปก็คือว่าทั้งกันและก็หาทางที่จะระบายน้ำไปด้วยวิธีการแบบนี้ก็คล้ายๆกับว่าสู้พลางถอยพลางสู้ด้วยก็คือตั้งคันกั้นน้ำด้วยระบายไปทางทิศตะวันตกไปทางตะวันออกบ้าง ไอ้แบบนี้เนี่ยคิดว่าได้ผลสักขนาดไหน
จุดอ่อนอยู่ตรงไหนต้องพูดอย่างนี้
ครับอยู่ตรงไหนครับ
นะ หนึ่งคันที่คลองที่คุณส่งเนี่ยคุณต้องการให้น้ำออกเยอะใช่ไหม
ครับ
คุณเสริมคันคลองขึ้นไป
ครับ
สอนแสบคุณเสริมคันคลองขึ้นไป น้ำก็ไปเต็มอยู่นะเพราะคุณต้องยกตรงตรงต้นทางให้สูงนะเพื่อจะให้มันไหลมากขึ้น นี่คือคือการเพิ่มของคุณใช่ไหมนี่ผลบวกคุณได้คันที่คุณเสริมมันพังล่ะ
อือฮึ
ใครรับประกันได้แล้วเรามีปัญหามวลชนด้วย
ครับ
เฮ้ยเขาเขาไปเกิดไปเชื่อว่าไอ้ที่คุณเสริมนี่ทำให้เขาท่วมนาน
ครับ
เขาก็ไปขนออกล่ะ
ครับ
เขาไปตีกันล่ะ
อือฮึ
เขาตอนนี้ก็คือประชาชนกับประชาชนเองมีความเข้าใจผิด
ครับ
ว่าว่า ถ้าตัวเองมีน้ำท่วมสูงอยู่เนี่ย
ครับ
ถ้าเอาไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยตัวเองจะลดแต่จริงๆไม่ลดแล้วครับเพราะไอ้ที่จะมาเสริมที่จะมาทำให้สูงแล้ว
อือฮึ
มันเท่าเดิมมันลดครึ่งมิลหรือเปล่า
มีไม่อั้น มีไม่อั้นมีไม่อั้น
อืม
เพราะเขามันมีมาไม่อั้นผมใช้คำนั้นนะมีมาไม่อั้น คืองี้มีมีคนให้ข้อมูลผมมาว่าที่นครสวรรค์เนี่ยชาวบ้านบอกว่าเนี่ยเราผมเพิ่งมาเจอคนที่พูดเมื่อกี้เนี่ยที่สถานีเนี่ย
อือฮึ ครับ
คนใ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 นที่นครสวรรค์บอกว่าโอ้โหมันเข้าไปท่วมในเมืองเนี่ยแค่อก
อือฮึ อือฮึ
โอ้โหแสดงมันท่วมไปมหาศาลแล้ว
ครับ
เมืองนครสวรรค์รับน้ำไปแล้ว
อือฮึ ครับ
มันจะมาช่วยให้น้ำที่จะลงมากรุงเทพเนี่ยน้อยลงเปล่าแล้วครับครึ่งมิล
อืม
nothing
ครับนั่นหมายความว่าคันกั้นน้ำหรือว่ากระสอบทรายที่พยายามจะทำให้สูงเพื่อรอรับกับระดับน้ำที่สูงขึ้นทางด้านนอกนั้น มันมันอาจจะช่วยอะไรไม่ได้ในความเห็นของอาจารย์พิชา
ไม่ใช่ครับไม่ไม่ใช่อย่างนั้นครับก็คุณยิ่งสูงขึ้นแสดงว่าคุณคุณคุณออกแบบไว้ทำให้สูงขนาดนั้นป่ะคุณออกแบบไว้สูงสองเมตรห้าสิบแล้วคุณต่อไปอีกเมตรนึงเป็นสามเมตรห้าสิบเนี่ย
ครับ
เพราะมันเป็นเพราะมันเป็นยังไงสามเมตรห้าสิบเนี่ยถ้าข้างในคุณศูนย์
ฮะ
แปลว่าน้ำจะเซาะผ่านฐานเข้ามาในที่สุดฐานเนี่ยจะไม่ยึดติดกับดิน
ครับ
ฐานลอยอ่ะคุณเท้าลอยอ่ะผมผลักเบาๆคุณก็ล้มแล้ว
อือฮึ อันนี้คือหลักธรรมชาติของของน้ำหลักวิทยาทั่ว
หลักทางวิชาการของเรื่อง
ครับ
เรื่องเรื่องแรงดันน้ำ
ของไหลครับ
แรงดันน้ำเนี่ยอยู่ที่ความสูงครับ ไอ้มวลที่คุณมีเยอะแยะมันไม่เกี่ยว
นักวิชา
ไอ้ตรงนะณตรงคันเนี่ยอยู่ที่ว่า
ครับ
สองฝั่งมันต่างเขาเรียกเดต้า
ครับ
เอช
ครับ
มันต่างกันแค่ไหน
นักวิชาการด้านน้ำก็ก็มีอยู่เยอะแยะกรมชลประทานที่ดูแลเรื่องน้ำก็มีอยู่มากมายเรื่องนี้คงเป็นเรื่องที่รู้กันทั่ว
เขาต้องรู้เหรอ
เขาต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ดูเหมือนว่าวิธีการที่ทำอย่างนี้ก็ยังใช้วิธีนี้มันหมายความว่าอะไรครับมันหมายความว่าเราไม่มีทางเลือกอื่นแล้วหรือเปล่า
ใช่ มีครับ มีครับแต่ที่เขารู้เนี่ยไม่ใช่รู้จริงครับเขารู้ในสภาวะปกติ
ครับ
หรือรู้ในสภาวะวิกฤตปกติ
ครับ
ปีนี้ไม่ใช่วิกฤตปกติมันวิกฤตเหนือปกติ คุณมีสามแปดคุณบอกวิกฤต
ครับ
คุณมีอีกทีเท่าไหร่สี่ห้านี่
ฮะ
คุณก็บอกว่าวิกฤต
ครับ
ปีที่แล้วคุณก็บอกวิกฤตนั่นคือ
ครับ
สิบเก้าก็วิกฤต
วิกฤต
ฮะ
มันวิกฤตปกติแปลว่าอะไร
ครับ
ตีปีนี้ไม่เพราะผมบอกไง
อ่า
สูงกว่าปกติอีกแปดสิบเซนแต่นั่นคือพูดถึงอยุธยาใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่คุณไม่ได้พูดถึงลพบุรีด้วยปีนี้มันมีลพบุรีด้วย
อืม ครับ
ถูกไหม
นี่คือสถานการณ์ของน้ำที่ผิดปกติแต่ยังใช้วิธีการรับแบบปกติในความหมายของคุณอภิชาติและของอ่าอ่าอ่า
ผิดปกติ ใช่ครับ อาจจะดีขึ้นดีขึ้นกว่าปกตินิดหน่อยไม่สามารถจะเขาเรียกอะไรชดเชยกับความผิดปกติที่มันมีขึ้นมา
ครับ ครับ ครับทีนี้เรื่องของน้ำดันน้ำคุณศศินบอกว่าไม่ได้รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยคุณอภิชาติเอาทฤษฎีจะเรียกว่าทฤษฎีหรือเปล่าผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรก็ตาม
นี่
เรื่องปกติ
น้ำดันน้ำมันมาจากไหน
คุณคุณเรียนฟิสิกส์ม สี่ คุณก็รู้แล้ว
ครับ
ก็คือว่า ถ้าคุณ มันมีความสูงต่างกันของคันแรงดันมันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนั่นคือปัญหาใช่ไหมคันคุณรับตั้งไว้เท่าไหร่สองเมตรห้าสิบแต่คุณต่อเป็นสี่เมตร
ครับ ครับ อ่าคุณอภิชาติ ครับ
มันต้องรับสี่เมตรและและข้างล่างคุณทำไว้สี่เมตรหรือเปล่าสำหรับดันแรงสูงสี่เมตร
ครับ ครับ
ไม่ได้
ครับ
แต่ผมจะสี่เมตรแล้วเนี่ยผมจะทำให้มันเหลือ สองเมตร
ครับ
ทำไมก็ผมก็เอาน้ำอีกฝั่งเอาน้ำมาใส่อีกฝั่งหนึ่งด้านในเนี่ย
ครับ ฮะ
สองเมตร
ครับ
แปลว่าไอ้คันนั้นเนี่ยที่เคยต้องรับสี่เมตรเนี่ยมันรับแค่สอง
รับแรงดันน้ำเรียกว่าแรงดันน้ำถูกใช่ไหมครับรับแรงดันน้ำจากเดิมสี่เมตรผ่านจากขั้นคันดินแรกคันกั้นแรกจะเป็นอะไรก็ตามเหลือสองเมตร
ใช่ถูกครับ
แรงดันน้ำก็จะเหลือสองเมตรเพราะฉะนั้นคันที่สองก็จะรับแรงดันแค่สองเมตร
ใช่แล้วก็สร้างไม่ต้องแข็งแรงเท่าคันแรกอาจจะความความแข็งแรงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคันแรกหรือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคันแรกเพราะมันรับแค่สองเมตรหรือเมตรแปดสิบ
ครับ วิธีแบบนี้ใช้ได้ทุกสถานการณ์ทุกที่
ในบ้านคุณก็ใช้ได้คุณระหว่างรั้วคุณตัวบ้านคุณคุณกั้นหมด
ครับ
เมตรหนึ่งรั้วคุณกั้นสองเมตร
ครับ
รั้วคุณตั้งกั้นตรงประตูรถทางเข้า
ครับ
เวลาน้ำนอกเข้ามาเนี่ยสองเมตรแต่ถ้าคุณมีกระสอบทรายที่ประตูคุณสองเมตรเนี่ย
ครับ
หรือเมตรแปดสิบเนี่ยคุณรับได้ไหม
ฮะ
ไม่ได้แต่คุณทำที่ประตูคุณรถคุณเนี่ยสองเมตรประตูโรงรถคุณเนี่ยรถวิ่งเข้าอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วประตูบ้านเนี่ยตรงวงกบประตูเนี่ย
ครับ
คุณเอาอิฐไปใส่
ครับ
เอาอิฐมวลเบาไปก่อขึ้นประมาณประมาณเมตรหนึ่ง
ครับ
คุณก็เอาน้ำมาขังในบ้านคุณเนี่ยในรั้วในนอกบ้านคุณแต่ในรั้วเนี่ยแปดสิบเก้าสิบเซน
ฮะ
น้ำข้างนอกรั้วคุณมาเนี่ยคุณไม่จะรอมันจนมาสองเมตรแล้วคุณค่อยเอาน้ำเข้ามาคุณเอาน้ำเข้ามารอไว้ก่อน
ครับ
คือเรื่อง ทำให้ที่แห้งท่วม พอน้ำข้างนอกมาขึ้นไปเมตรยี่สิบเมตรสามสิบเมตร ไอ้รู้ไอ้กระสอบทรายข้างนอกคุณรับแค่เมตรเดียว เพราะไอ้น้ำที่ผมเอามาไว้ข้างในเนี่ยมันช่วยดันให้ไปเมตรนึง
นั่นหมายความว่าต้องมีน้ำท่วมเป็นคำอธิบายที่เห็นภาพได้ชัดเจนนะครับโดยใช้หลักของบ้านหนึ่งหลังที่มีรั้วมีประตูในบ้านมีรั้วบริเวณบ้าน
ครัวด้วยมีครัวคุณก็ต้องกั้นในครัวแล้วก็มีท่อระบายน้ำคุณก็ต้องอุด
มีครัวด้วยเอาละครับ ท่านผู้ชมนึกภาพตามคงจะพอมองเห็นนะครับว่า โมเดลที่เรียกว่าโมเดลน้ำดันน้ำเนี่ยเป็นยังไงมีรั้วสองชั้นนะมีคันสองชั้นแต่ต้องมีน้ำอยู่ระหว่างกลาง
คุณทำคันสองชั้นโดยไม่ใส่น้ำอย่างที่ธรรมศาสตร์ทำเนี่ยอันตรายมากนะครับ
ครับ ครับ อ่า
ถ้าคันแรกพังเนี่ย มีที่ไหนมั่งที่มีสามคันแล้วไม่มีน้ำอยู่ข้างในและคันแรกพังและคันที่สองอยู่ได้
อืม
ถ้าคุณคิดว่าคันที่สองคันคันแรกพังแล้วคันที่สองรับได้เนี่ยแล้วคุณจะไปสร้างคันแรกไว้ทำไมสร้างคันเดียวก็
ครับ ครับ
เราเราดันไปใช้ธรรมศาสตร์โมเดลอ่ะพี่พิชาติพี่พิชาติ
พอครับ คืองี้ผมเข้าใจว่าเขาปล่อยน้ำเข้าไปเยอะแล้วก็พอสมควรแต่ในคูรอบๆแต่เขาไม่ยกระดับขึ้นไปแต่เขาไม่ยกระดับขึ้นไป
อืม เมื่อกี้เราเห็นภาพเลยนะอืม
ครับ
คือตอนเนี้ย
อืม
วันนี้
ธรรมศาสตร์เอาพูดถึงธรรมศาสตร์เลย
ฮะ
วันนี้ยังช่วยธรรมศาสตร์
ผมดูภาพมันตะเกีย
ฮะ
ทันนะเนี่ย
เอางี้นะกันนะครับ
ครับเดี๋ยวเอาภาพมาดูครับ
ก่อนที่ธรรมศาสตร์จะพังเนี่ยนะครับ เอาน้ำเข้าไปเลยแต่ไม่ใช่ไม่ใช่พังคันเข้าไปนะ
ฮะ ฮะ
ให้ overflow เข้าไปด้วยการลักน้ำเนี่ยให้ไปท่วมถนนในธรรมศาสตร์สักยี่สิบเซน
อืม
ไอ้น้ำเนี่ยก็จะ ต่างจากข้างนอกแค่นี้ต่างกัน
ดันดันคัน
ครับ
สองเมตรสองเมตรห้าสิบก็จะเหลือเมตรห้าสิบ
ครับครับ อืมอืมครับ
ผมรับรองว่าคันไม่พัง
ครับเรายกตัวอย่างที่เป็นบ้านหลังหนึ่งที่ธรรมศาสตร์ทีนี้ถ้าเป็นกรุงเทพล่ะคุณศศิน ถ้าเป็นกรุงเทพเราจะต้องทำยังไงถ้าตามโมเดลนี้
คือ คือผม คือผมผมเนี่ย ผมช่วยคิดกับผมผมชอบจัดการนะครับผมผมมองแผนที่ผมผมดูอยู่ทุกวันไง
ฮะ ฮะ
ผมก็นึกถึงเฮ้ยทำยังไงจะทำน้อยที่สุดใช่ไหมครับเพราะว่าผมรู้แล้วว่า
ครับ
ผมเนี่ยกลัว overflow เพราะผมเห็นมัน overflow แถวบ้านผมมาไงแถวอยุธยาผมคนบ้านเดียวกันคราวนี้ผมก็นึกเฮ้ยมันจะมีเวลาเท่าไหร่เนี่ยผมก็คำนวณว่ามันค่อยๆเดินมาวันนี้มันผู้ว่าสุขุมพันธ์บอกอีกสี่สิบแปดชั่วโมงถึงนี่เมื่อสองวันที่แล้วแสดงมันต้องมาแตะคันนี้
ครับ ฮะช่วงเฝ้าระวังพิเศษ
เฮ้ยมันจะล้นเท่าไหร่ล้นเท่าไหร่ผมก็บอกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ทำกันซะเถอะคราวนี้จะทำยังไงให้เร็วผมก็มองถนนผมบ้านผมก็อยู่แถวนี้แหละเมื่อก่อนขับรถเล่นอยู่แถวนี้นะครับก็เอ๊ะนี่มีสีสมานแนวตรงไว้อันนี้เมืองเอกผมทำงานอยู่มรังสิตสิบสามปีนะ
อืม
นะครับผมก็นึกเออหรือเอาเส้นนี้ดีนะครับสีสมานอ่ะตรงนี้นะครับตรงนี้ก็มีเมืองเอกเอายอมท่วมวิสต้าไว้เดี๋ยวคุยกับแถวเมืองเอกหน่อยที่ทำงานเก่าเราหรืออะไรเงี้ยผมก็นึกไปผมจะจัดการยังไงต้องแต่ต้องไปคุยนะแต่ผมไม่คุยนะต้องให้คุณปูคุยคราวนี้ตรงเมืองเอกเนี่ยนะวันนี้ผมเพิ่งไปรู้ข้อมูลใหม่สุดยอดเลย
อืม
ตรงไอ้สนามกอล์ฟเขียวๆตรงเนี้ยเขามีคันดินเหมือนธรรมศาสตร์เลยแต่ไม่มีน้ำถ้าไปใส่ไว้ตรงนี้สบายละ นะครับนี่ตรงดอนเมืองนี้แข็งแรงใส่น้ำนี้สบายละไอ้ตรงนี้ถนนนี้มันมันมีอยู่แล้วตรงนี้ลำลูกกาตรงนี้เขามีกระสอบอยู่แล้วเอ้ยเอาน้ำใส่ตรงนี้ได้ไหมนะครับผมไม่นึกถึงกระบวนการเนี้ยแล้วผมนึกเฮ้ยแล้วถ้าเกิด ทฤษฎีพี่พี่อภิชาติไม่จริงอ่ะเพราะผมก็เพิ่งรู้จักกันไม่ชัวร์นี่ผมคิดผมเองเฮ้ยเรามีแจ้งวัฒนะเว้ยเกิดท่วมขึ้นมานี่เราเอานี้สู้
อืม
ผมนึกอย่างเงี้ยผมก็นึกว่าผมไม่ได้นึกถึงทฤษฎีเลยผมนึกว่าเฮ้ยถ้ามันมีแผนหนึ่งนะเอาน้ำออกมีแผนสองมีนี่มีนี่ผมผมไม่คนขี้กลัวมันก็เอออุ่นใจขึ้นอ่ะผมก็รู้สึกอย่างเงี้ย
หมายความว่าทำควบคู่กันไป
ครับคราวนี้
กำหนดพื้นที่ที่จะเป็นอยู่ระหว่างคันคันกั้นน้ำชั้นแรกและชั้นที่สองซึ่งระหว่างชั้นนั้นจะต้องถูกน้ำท่วม
คราวนี้ แต่แต่ต้องครับ ครับ ครับ ครับคราวนี้ก็ต้องระดมเครื่องสูบน้ำสูบออกนะครับไม่ใช่ว่าพอท่วมคันที่สองก็จะยุ่งเข้ามาอีกเราก็สูบออกแต่มันสูบออกในพื้นที่เล็กๆสมมติเอาแค่นี้
ครับ
ผมว่าหมูมากสำหรับศักยภาพของเครื่องสูบน้ำกทมวันนี้
ฮะฮะ
คราวนี้อีกนิดเดียวผมกลัวว่า ฝ่ายรัฐบาลหรือทางกทมจะคิดว่าผมเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการระบายน้ำไม่ใช่นะครับ
ครับ
คือผมเนี่ยเห็นด้วยทุกอย่างกับการเอาน้ำไปรังสิตไปยูนศักดิ์และเข้าใจทุกเรื่องแล้วแล้วน้ำที่ต้องเข้ามาท่วมตรงนี้นี่ก็เข้าใจนะครับนี่ต้องมาตรงนี้ผมก็เข้าใจคราวนี้ผมเนี่ยรู้สึกว่า ถ้าเกิดมันล้นนะครับหรือตลิ่งพังตลิ่งตรงที่เขาทำเนี่ยนะครับคันกั้นน้ำเนี่ยพังเนี่ยมันจะยุ่งนะครับมันจะยุ่งดังนั้นเนี่ยพอผมรู้ว่าหนึ่งเขาระบายมาทางนี้นะครับผมก็เตือนคนทางนี้ นี่ผมก็ไปรู้ว่ามอเตอร์เวย์เนี่ยมันเป็นตัวขวางบางนาตราดนี่เป็นตัวขวางเพราะผมบอกว่าต้องเปิดตรงนี้คนนึกว่าต้องยกมอเตอร์เวย์ทิ้งหรือยกบางนาตราดทิ้งไม่ใช่ครับผมไปดูระบบระบายน้ำของกทมนี่เขาเรียกว่าคลองลาดกระบังอันนี้เรียกว่าคลองหนองงูเห่าแต่ในแผนที่ทางหลวงผมไม่มี
อืม
นะครับอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ว่าวิศวกรของกรมชลทุกคนรู้หมดว่าตรงไหนคือจุดปัญหาที่กรมทางหลวงกับกรมชลกรมชลเนี่ย งอนงอนกันเรื่องว่ามันไม่ยอมขุดลอก
อืมอืม
ไม่อยู่สี่จุดน่าจะสักสี่จุดแค่นี้เราก็ไปทะลวงซะถ้าอยากจะเปิดถนนเปิดเลยถ้ามันวิกฤตถ้าไม่วิกฤตอ่ะก็คำนวณไปก็ทำท่อทำท่อใหม่ก็ว่ากันไปตรงนี้ต้องทำนะครับเพื่อเมื่อน้ำมวลน้ำใหญ่มาถึงทุ่งทุ่งลาดกระบังเนี่ยเขาจะได้ไหลออกไปแล้วก็จะได้ใช้ไอ้นี่ครับนี่คือคลองระบายน้ำสุดยอดของสุวรรณภูมิเตรียมไว้ถ้าสุวรรณภูมิวิกฤตท่วมอะไรมาตรงนี้เขาจะระบายน้ำอันนี้ประสิทธิภาพดีแต่ไม่มีน้ำลงไปเท่าที่ผมรู้ถ้าทำซะทุกอย่างสมบูรณ์มีอีกสองคลองนะครับไหลผ่านถนนได้ลอดถนนได้ดีแล้วก็ไอ้ตรงคลองระบายน้ำของสุวรรณภูมิทำงานเต็มที่นี่ถ้ามันท่วมตรงนี้มาก็ไหลเร็ว
ครับ อืม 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 ครับ
อันนี้เราก็ต้องทอยทอยมวลน้ำใหญ่หมื่นล้านหมื่นวันนี้หมื่นสองหมื่นหกหมื่นสองไม่รู้ละ
หมื่นหก หมื่น ครับ
ไหลออกให้เร็วที่สุดคราวนี้ยิ่งคุณปราโมทแม้กาดบอกว่า ให้เปิด ให้เปิดคลอง
อ่าฮะ
ข้างในกรุงเทพด้วยคลองกรุงเทพข้างในเนี่ยมีสี่ห้าคลองหลักคลองเปรมคลองลาดพร้าวคลองประเวศไอ้คลองแสนแสบคลองประเวศแล้วลงมาที่สมุทรปราการคือคลองสำโรง
ฮะ
คลองคลองเปรมไหลงี้คลองลาดพร้าวไหลงี้แล้วมาเชื่อมต่อคลองประเวศที่ไหลออกฉะเชิงเทราผ่านตรงนี้ คลองประเวศคลองแสนแสบคลองสำโรง
อ่าฮะ
ผมไม่ได้มีอะไรขัดแย้งเลยเปิดก็เปิดแล้วมันจะท่วมอยู่ขอบขอบมั่งอะไรบ้างก็เป็นการทอยน้ำเหมือนกัน
สรุปก็คือว่า
วันนี้คลองประปาสอนเราแล้วเขาก็ทอยออกมาซึ่งซึ่งผมเห็นใจคนท่วมคลองประปาแต่ผมรู้สึกว่าในแง่ของการจัดการน้ำเออน้ำนี้ก็ได้ทอยไปบางส่วน
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
ผมเอาทุกอย่างเลยครับ
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเกิดมันสู้ไม่ไหวเพราะว่าอย่าลืมว่า วันนี้การระบายน้ำมีตัวเลขที่ผมดูอยู่ตลอดสองอาทิตย์เนี่ยมันร้อยร้อยกว่าล้านลูกบาศก์เมตร
อ่าฮะ
ต่อต่อวันแต่วันนี้เขาบอกว่าสามร้อยล้านแต่พอหารเนี่ยยังไงต้องมีเดือนครึ่ง
ครับ
ปีเดือนครึ่งปั๊บมันมันต้องสู้กันอีกนานอ่ะถ้าเกิดมันมีคัน
นั่นนั่นหมายความว่าคันกั้นน้ำที่ว่านั้นถ้าไม่ใช้ มีสองคันกั้นน้ำตามในสิ่งที่เรียกว่าน้ำดันน้ำมีสิทธิ์ที่มันจะพังทะลักเข้ามา
ครับ ครับ ก็ ก็มันอยู่อีกเดือนครึ่งถึงสามเดือนอ่ะ
อืม
ดังนั้นยาวอ่ะ ถ้าเกิดว่าบังเอิญว่า
ครับ
มันหมดแรงสู้กันแล้วจะทำยังไงอะไรแบบนี้ผมก็รู้สึกว่าเออมีอะไรเผื่อเผื่อไว้สักหน่อยดิถ้ามีตรงนี้แล้วตรงนี้ก็เต็มที่เว้ยมีเปิดผ่านกรุงเทพด้วยกรุงเทพก็ท่วมนิดๆหน่อยๆข้างในหนุกดี
ครับ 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 วันนี้
มันก็จะทำให้รู้สึกเรารู้สึกว่ามันมีความหวังอะ
ครับครับนักวิชาการทางด้านน้ำเขาก็เห็นเห็นเห็นแนวความคิดนี้อยู่เหมือนกันนะครับบางคนบอกกับผมว่าก็น่าสนใจแต่ก็ยังไม่
เนาะแค่นั้นแหละ อืม อืม
ไม่ไม่ค่อยแน่ใจว่ามันจะมันจะมีประสิทธิภาพสักขนาดไหนคุณอภิชาติจะจะ
คือ
เรื่องประสิทธิภาพผมรับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เรื่องทางมวลชนและจิตวิทยาเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ผม
ถ้า อืม
คุณอยู่แห้งๆดีๆแล้วผมเอาเข้าไปให้บ้านคุณคุณเอาไหม ไม่เอาคุณมีหลักประกันอะไรไหมว่าคุณจะชดเชยเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือปัญหา
ซึ่ง ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องทำเป็นระบบถ้าจะใช้ถ้าจะใช้
ใช่มันต้องมันต้องนายกทำผู้ว่าทำ
ครับ ครับ
ผมบอกว่าไอ้ที่ผมเอาเข้าไปตรงนั้นเนี่ย
ครับ
ผมเริ่มทำแล้วแล้วผมเข้าไปช่วยกั้นในบ้านคุณด้วย
ครับ
แล้วผมระดมทางราชการเข้าไปคุณไปหาที่วัสดุเองทำได้ไหมไม่ได้
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
ระดมคนเข้าไปเราระดมอาสาสมัครผมท้าไหมครับ
ครับ อืม
ถ้ารัฐบาลตัดสินใจทำเนี่ยผมหาระดมอาสาสมัครได้เป็นแสน
ครับ
คนที่ดู YouTube ผมคนนี่นะครับเอาทุกคนนะครับ
ฮะ
บ้านเองบอกบ้านเองผมทึ่งมิตรแต่ผมเอาด้วย
ครับครับทั้งสองท่านบอกว่าวิธีการนี้เนี่ยม สี่ เรียนฟิสิกส์ก็เข้าใจก็คือใช้น้ำดันน้ำไม่ใช่เป็นเรื่องสลับซับซ้อนอะไรเลยองคาพยพของรัฐบาลบุคลากรของรัฐบาลผมก็เชื่อว่าเขาน่าจะรู้ถึงเรื่องนี้ดีผมถามทั้งสองท่านนะฮะว่าคิดว่า อะไรครับหรือว่าเพราะอะไรทำไมเราถึงไม่เห็นว่ามีความพยายามที่จะใช้วิธีแบบนี้
คือ
ทั้งสองท่านคงไม่ได้คิดเรื่องนี้ได้ แน่เพราะว่าเป็นเรื่องเบสิกธรรมดา
เอ่อเรื่องนี้เรื่องง่ายๆนิดเดียวครับ
คิดว่าเพราะอะไร
คุณมีคนที่มีอยู่เนี่ย ผู้บริหาร นักการเมือง นักวิชาการอาจารย์ด็อกเตอร์
ครับ
เขาไม่เคยเชื่อแล้วครับว่าคนชื่ออภิชาติเนี่ยก็เก่งกว่าเขา
อ่า
มีแค่เดียวมีอันเดียวเลยปัญหาอันที่สองก็คือที่ผมพูดนี้เรื่องมวลชน
ครับ ครับ ฮะ
คุณจะหาหลักประกันให้เขาไหมว่าจะชดเชยเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เขายอมรับยอมไม่ท่วมแทนคุณ
ครับ ครับ
ที่คุณรักษาข้างในเนี่ย
อืม
เป็นละเป็นล้านล้านนะไม่ใช่หมื่นล้านนะ
ครับ
แล้ว image ของประเทศถ้าคุณบอกว่าคุณเอาข้างในไม่อยู่นะ image ประเทศคุณเสียหายเท่าไหร่
อ่ะ ครับ
หลายล้านล้าน
อืม
หลายล้านล้านแล้วเวลาคุณจะซื้อสร้าง image กลับมาใหม่คุณเสียหายเท่าไหร่
ครับ
เพิ่มไปอีกเท่าตัว
เขาอาจจะไม่รู้จักว่านายอภิชาติเป็นใครเก่งขนาดไหนแต่ด้วยวิธีการคิดหมายถึงว่าถ้าเป็นหลักหลักปกตินี่ผมหมายถึงก็อาจจะคิดได้แต่คุณคุณคุณศศินมองว่าเพราะอะไรครับปัญหามวลชนหรืออะไร
ผมผมมองอย่างนี้ครับเดี๋ยวนะ ผมผมยังว่าผมยังว่ามันยังมีความหวังอยู่นะ
ครับ
ผมยังไม่หมดหวังนะครับคือผมงี้ผมกับพี่อภิชาติเนี่ยเสนอขึ้นมาเขาบอกว่าไม่ต้องทำก็ได้เขาไม่ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยผมจะใช้ตามความคิดของพี่อภิชาติที่เสนอมา
ฮะ อ่า ไม่จำเป็นต้องใช้วิธีนี้
คราวนี้ถ้าวิศวกรในในกรุงเทพ รู้สึกว่าเฮ้ยมันผมคือหนึ่งผมคิดว่าพอผมชงไปปุ๊บ คนชั้นด้านล่างเนี่ยคนที่เป็นวิศวกรตัวเล็กๆอยู่ในกรมชลหรือในกทมเนี่ย
ครับ
เอาเฮ้ยเรื่องนี้ดีนะนายผมขอปฏิบัตินะมันมีความหวังอ่านายคือผมผมเวลาทำงานผมชงไง
ฮะ ครับ คุณศศิน
ชงชงเรื่อง
เคยคุยกับคนที่ทำงานร่วมกับรัฐบาลไหมมีไหม
ไม่ไม่เคยผมไม่รู้จัก ไม่ใช่ผมผมไม่ได้นึกว่ากระบวนการอ่ะนึกกระบวนการผลักดันผมเนี่ยผมไม่ได้นึกว่าผมจะต้องไปไปคุยผมแค่ว่าผมชงโมเดลนี้เพื่อให้เกิดต้นเรื่องว่าให้ลูกน้องของคนนั้นเขาไปพูด
อืม ครับ อืม อ่าฮะ เอาเอาไปคิดต่อ
ไม่ก็คือเอาเอานี้นะนาย
อ่า
อนุมัติจบ
ฮะ
หรือว่าคราวนี้อีกวิธีหนึ่ง
ฮะ
นะครับความคิดผมนะพอเราเสนอกันไปอย่างเงี้ยไม่ต้องบอกว่าเอาตามเรา
ครับ
สมมติแค่เขาแอบทำเว้ยสมมตินี่มันมีคันดินอยู่ตรงเมืองเอกไม่เข้าเมืองเอกเลยนะเขาเขาเอาน้ำใส่โดยไม่ต้องบอกใครไม่ใครรู้หรอกครับตรงนี้มันมีกระสอบสองเอาน้ำใส่นี่เอาน้ำใส่แล้วก็ค่อยสูบออกแล้วก็ไม่ต้องไป
ฮะ ฮะ
อะไรเลยนะครับคือไม่ได้ไม่ได้นึกว่าต้องไปตรวจสอบนะเราก็เฉยๆเราเสนอไปแล้วเผื่อเขาคิดได้เฮ้ยงั้นเอาแบบนี้แต่ไม่ต้องไปบาดบอกว่าทำแล้วไปทำก็ไม่เป็นไรก็คุ้ม
ฮะ ครับ อืม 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 อืม
ก็คุ้มก็ไปทำให้ให้คนปฏิบัติเนี่ยเขาแอบทำคือ
ในในสถานการณ์แบบนี้ให้ให้ให้เอาหลายๆวิธีมาลอง
เออผู้บริหาร พูดพูดง่ายๆว่าไม่ใช่ฮะคุณชายสุขุมพันธ์อย่างคุณปูไม่ต้องรู้ก็ได้ว่าว่าลุงน้องเขาทำแล้ว
ไม่ ครับ
อ่าโดยโดยถนนนี้เอาน้ำใส่ดูดออกอะไรแบบเนี้ยก็ไม่เป็นไรแล้วเราก็แบบเออไม่ได้ทำของเราคือการทำแบบของเขาก็ได้ผมหวังแค่นี้
อืม ฮะ
ว่า
ฮะ
จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างภายใน
แล้วคุณอภิชาติหวังแค่ไหนครับ
ผมหวังแค่นี้
คืออย่างนี้ ที่เขาบอกว่า ต้องเข้าใจนะ
ฮะ
ผมโพสต์ YouTube ไปเนี่ย หลายหมื่นนะคนที่คนเข้ามาดูนะครับ
อ่าอ่าฮะครับ
ไม่มีใครบอกว่าไม่ดีสักคนหนึ่งแต่เขาเองก็บอกว่ามีตอนหลังเนี่ยมีวิศวกรมาต้องเขียนค้านแล้ว
ครับ
เขียน
อ่าฮะ
แต่ผมถามว่าเพื่อนผมเนี่ยนะครับ
สมการเออ
ฮะ
มีด็อกเตอร์เจ็ดคนที่เรียนร่วมชั้นกัน
ฮะ
สิบสามคนเนี่ยจบไปแล้วเรียนจบด็อกเตอร์เจ็ดคนเป็นอาจารย์ทางวิศวกรรมเคมี แล้วเขาเห็นอ่านทุกคนเนี่ยเขาไม่มีใครบอกว่าไม่ดีเลย
ครับ
ไม่มีใครบอกว่าเป็นไปไม่ได้
อืมอืมอืม
เอาแค่นี้แล้วกัน
คือนั่นนั่นคือวิธีการแต่กระบวนการนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้ที่จะพิชิตผู้ที่จะเอารับไปทำนี่อืม
มันมีเรื่องอื่นๆเยอะแยะไง เรื่องที่ว่าคุณอาจจะต้องบอกกับเศรษฐีข้างในเนี่ยบอกคุณอาจจะต้องเสียภาษีภาษีโรงเรียนเพิ่มอีกสักสองเปอร์เซ็นต์นะ
อืมอืม ครับ
เพื่อเอาไปช่วยคนข้างนอก
ครับ
ถูกไหมแต่คุณบอกว่าเอ้ยคุณมีตังค์นั่งงบประมาณเยียวยางบประมาณเยียวยาคุณไม่พอคุณเพิ่มงบประมาณ
ครับ อืม อืม ครับ
ปรากฏว่าไอ้คนที่ถูกน้ำท่วมที่คุณเอาเงินไปช่วยเขานี่แหละเขาต้องมาเสียภาษีมาเพื่อมาช่วยตัวเอง
ครับ อืมครับ
มันถูกไหมครับ
ครับมันมีหลายกระบวนการครับเอาละครับเวลาของเราช่วงนี้หมดลงแล้วคงพอมองเห็นนะครับว่าวิธีการที่เรียกกันว่าน้ำดันน้ำนั้นเป็นอย่างไรจริงๆก็เป็นหลักวิชาการที่ที่ผู้ที่เรียนทางด้านวิทยาศาสตร์นั้นก็คงจะรับรู้กันได้ไม่ใช่เรื่องสลับซับซ้อนเท่าไหร่ปัญหาอยู่ที่ว่าจะจัดการอย่างไรและจะเอาไปใช้หรือไม่เท่านั้นครับขอบคุณทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ครับครับ